สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ แน่นอนผมก็จะมา Update ข้อมูลข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับ collabo ของ เจ็ดบาปที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้นะครับ ก็ล่าสุดครับทางเพจทั้งฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่าทางช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาอัปโหลดคลิปใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆซึ่งเนื้อหาในคลิปเนี่ยมันก็บอกเพียงแค่อีก สอง วันนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปที่ว่ากันเลยครับ นี่ครับ อันแน่ <laughs> เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆดวงตาของใครนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ซึ่งเนื้อหาคลิปเนี่ยมันมีเพียงเท่านั้นเลยเพื่อนๆ และอย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับว่ามันต้องมี live stream มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ YouTube เขาก็ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี live stream ในอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า ถ้าอ้างอิงจากที่ผมลงคลิปในตอนนี้นะ นั่นหมายความว่าพรุ่งนี้นะครับ เวลา หกโมงเย็นจะมีถ่ายทอดสดเกี่ยวกับเนื้อหา collabo ที่กำลังจะ Update นะครับ ดังนั้นถ้าพรุ่งนี้ใครว่างนะครับ อย่าลืมมาดู live stream ไปพร้อมๆกันนะครับ บอกเลยยิ่งดูพร้อมกันคนเยอะๆเนี่ยมันยิ่งสนุกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันศุกร์นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป ผมจะไม่อยู่ สอง อาทิตย์นะครับ คือผมจะไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็กลับมาอีกทีเนี่ยวันที่ แปด เลยนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นผมก็จะมีคลิปอัปโหลดนิดหน่อยนะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ยังไม่ลืมช่องของผมนะครับ ดังนั้นผมก็ขออภัยเพื่อนๆผู้ติดตามช่องผมก่อนนะตอนนี้เลยนะ เพราะทั้งคลิปเปิด Gacha แล้วก็คลิปรีวิวตัวละครเนี่ยผมอาจจะได้ลงช้าหน่อยนะครับ ซึ่งกลับมาเนี่ยผมก็คงเริ่มทำคลิปเลยนะ แต่คงเริ่มเป็นวันที่ เก้า นะครับ วันที่ แปด เนี่ยอาจจะไม่ไหวนะ เพราะกลับมาเนี่ยก็คือประมาณ สองทุ่มแล้วนะครับ แต่แน่นอนก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปเนื้อหา collabo ที่จะ Update ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าทาง patch ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาน่าจะประกาศในคืนวันพุธนะ คือถ้าวันพุธผมทำไม่ทันเนี่ยก็น่าจะอัปโหลดเป็นวันพฤหัสนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเกือบลืมนะ รูปเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่าเป็นดวงตาของใครนะครับ ก็ผมเฉลยแล้วกันนี่เลยเพื่อนๆมันคือดวงตาของบุรุษผู้นี้ครับ collabo Goblin Slayer เย้ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ครับ ของจริงต้องดวงตาคู่นี้นะ ไม่ใช่เมื่อสักครู่นะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะคล้ายก็จริง แต่ถ้าลองดูเนี่ย คือมันเหมือนแบบสีไฟเนี่ยมันไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ดวงตาที่มันส่องเป็นไฟเป็นเปลวเพลิงเนี่ยมันมีอยู่ข้างเดียวนะ คือยังไงผมว่ามันไม่หลุดโผแน่นอนเพื่อนๆ น่าจะเป็น Overlord นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตอนนี้นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจออีกที live stream วันพรุ่งนี้ตอนหกโมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันกำเพชรในมือให้แน่นๆ อย่าเผลอไปใช้หมดก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに。